จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งอันนี้ ชมกวางหนองใหญ่ชุมพรนี่อีกหนึ่งจุดถ่ายรูปน้องๆร้องยังไงร้องสิ สวัสดีครับวันนี้พ่อป๋องก็พาทุกคนมาเที่ยวเขาสวนกวางจังหวัดชุมพร นี่ต้องวันปันก็ถึงตรงสะพานแขวนแล้วไปรับชมกันว่าจะสนุกขนาดไหนตัวเบลเลอร์เลยปัน ป่ะตะลุยกัน หมวกใส่ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วหมวกอะ โอ้โห อาจจะมีลูกขวางนะ
กลัวตกน้ำ
โอ้สะพานแขวนสะพานยาขยมดิ สะพานยาขยม
ไม่ลมมันพัด
เดินข้างหน้าพ่อดิ
กลัว
เฮ้ยยาขยม
ไม่มีที่ให้อาหารปลาก็อยากให้อ่ะโอ้โน
ทับเมอร์ค่ะ โย โย
นี่ก็บันได
โย
กวางเต็มเลยตรงนี้
ฟังเต็มเลย ร้องเสียงยังไงเฮ้ยทำไมเสียงอย่างนั้นน่ะ ร้องยังไงร้องสิ น้องๆเห็นเปล่าฟังมันร้องเสียงดังแอ๊ก
หรือเปล่า น้ำเสียงนกหรือเปล่า
มาเขาซูมให้ดูนี่ เอาพันฟางมาอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ลูกปั้น
โอ้เต็มเลยน้องๆนี่ อิ่มแล้วโยนกล้วยไปไม่กิน โอ้ตรงนี้ชัดเจน
ว้า อุ้ย
ฮัลโหล
อุ้ย หางเป็นขน
หากเป็นคนหูเขาสวยมากไอ้พ่อป่องซูมให้ดู
เขาเรียกว่ากวาง
นี่นะ
สัตว์
โอ้เขาสวยมากตัวนี้
เฮ้ยพ่อลูกกวางน่ารักอ่ะ
เอาไปอยู่ในน้ำทำไมอ่ะ
มันน่าจะไปเล่นนะ
นี่เหมือนขาเจ็บเปล่า
มันนอน
หน้าเขาเศร้านะ ปันปันไปดูสิหมูกินอาหารเปล่า
ไม่หมูกินนม
หมูกินนม ปุดปุด เหมือนหกตัวที่บ้านไหม
นั่นนั่น นั่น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 
อุตูดใจเลย อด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 น้องน่าจะชอบนะเนี่ย
น่าจะหิว
อ้าวเป็ดหายเลยปัน
นี่ไง เข้าไป
กินอาหารปลา
ว้าว
มันพันดูนี่ตะเพียนตัวโคตรใหญ่
ไหนอ่ะ
ขึ้นมาดิขึ้นมา โอ้โห
นี่
ตัวนี้ตัวใหญ่
เห็นปะ
ชื่ออะไรเนี่ย นี่เป็นทางใหม่นะนี่สะพานเดินอ้อมนู่นเลยเกาะสวนเขาสวนกวางอ้อมน่าจะเชื่อมไปในสวนในเกาะนู่นเนาะ แล้วก็วนกลับฝั่งโน้น สวยเลยลมเย็นมากๆ ไปมันมีท่าอยู่ตรงนู้นมันเดี๋ยวไปโปรยตรงท่าตรงนู้น บนบ้านลมเย็นมากๆชวนเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยนะจะสุดเหมือนจะสุดอยู่ตรงเกาะนู้นนะ
เย็นมาก
ตรงลานถ่ายจุดถ่ายรูปแล้วก็เหมือนจะเดินวนกลับ จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งอันนี้ ชมกวางหนองใหญ่ชุมพรนี่อีกหนึ่งจุดถ่ายรูปน้องๆ สะพานใหม่ที่สร้างขึ้นมา ปีแล้วที่พ่อของเดินมายังอยู่ที่ตรงนู้นเลยที่ทำต่อมาถึงตรงนี้แล้ว ป่ะมันไปให้ตรงนู้นกันป่ะ เผื่อมีตัวใหญ่ นี่จุดถ่ายรูป หันหน้ามาทางนี้หน่อยนี่เย่เย่ เย่
เก้าอี้ ตก
อ่ะครับปล่อย 1 2 3
มีแต่ตัวเล็กอะ
อันนี้ตัวเล็กอะข้างหน้าตัวใหญ่กว่าเนาะ ตรงก็จะมีเหมือนจะเป็นบ้านพักนะ แล้วก็เดินทางกลับนะเห็นปั่นไปเลี้ยงตะปาตะเพียนตัวใหญ่ด้านหน้าดีกว่า
นั่น
อ้าวลม นั่นแหละเราแง่ได้อยู่ ดูตัวยักษ์มันมาไหม ตัวยักษ์มาแล้ว ตัวเป็นเล็กแล้วก็เดินทางกลับแล้วน้องๆถ้าชอบก็มาเที่ยวกันได้ชุมพร